Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ถนนทุกสาย บทสนทนาทุกห้องประชุม คณะกรรมการระดับชาติ ผู้บริหารพรรคการเมือง บอร์ดบริหารบริษัทธุรกิจหลายหมื่นล้าน อาคารพาณิชย์ทุกคูหา ตลอดจนห้างร้าน ตลาด สภากาแฟ ระทึกไปถึงผลทางกฎหมาย ทางการเมือง 1 ตุลาคม 2565 อาจเป็นวันสิ้นสุดการทำงานของพลเอกประยุทธ์ หากศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุติบทบาทนายกรัฐมนตรีไว้ที่ 8 ปี แต่เป็นวันแห่งการสิ้นสุดการรอคอยของนายทหาร นายตำรวจนอกราชการที่พร้อมกระโดดลงสนามการเมืองเต็มตัวบุคคลที่เร้นกายถูกกล่าวขานว่าเป็นตัวละครหลังม่านการเมืองตลอด 2 ปีที่ผ่านมาจะออกมาเฉิดฉายเป็นตัวละครสำคัญบนเวทีทางการเมืองและอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนในการเลือกตั้งครั้งหน้าบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบ.ตร.หลังจากเกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2563 ชื่อนี้ยังคงก้องกังวานอยู่ในตลาดการเมืองด้วยข้อจำกัดทางกฎหมายขาดคุณสมบัติมีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเพราะเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือสวหรือเคยเป็นสวและสมาชิกภาพสิ้นสุดลงยังไม่เกิน 2 ปีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 4 ทำให้บิ๊กแป๊ะต้องเว้นระยะห่างและได้รับมอบภารกิจอย่างลับๆจากบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในพื้นที่อีสานเหนือทว่าการเจาะพื้นที่อีสานเหนือต้องเจองานหินเพราะแคมเปญแลนด์สไลด์บวกกับฐานเสียงเก่าของพรรคเพื่อไทยทำให้บิ๊กแป๊ะต้องออกแรงมหาศาลโจทย์ใหญ่ของผู้บริหารของพรรคพลังประชารัฐคือทำอย่างไรให้รักษาเขตแดนฐานที่มั่นเดิมไว้ให้ได้แฟนคลับพลเอกประยุทธ์ 3 ล้านเสียงยังเหนียวแน่นไม่เปลี่ยนใจ ยิ่งทุกกลุ่มก๊วนในพลังประชารัฐรอลุ้นอนาคตการเมืองของพลเอกประยุทธ์ว่าจะรอดหรือร่วงทำให้ไม่มีนโยบายใหม่ที่จะไปสู้กับพรรคเพื่อไทยนโยบายเฉพาะในแต่ละพื้นที่ลงไปถึง voter แต่ละช่วงอายุ วันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปหลังจากปลดล็อกจากพันธนาการสวครบ 2 ปีหากบิ๊กแป๊ะยังคงปักหลักกับพลังประชารัฐจะลงมาช่วยงานเต็มตัวและจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการเลือกตั้งครั้งหน้าอีกคนหนึ่งอดีตสวที่กาชื่อออกจากกระดานอำนาจไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงคือบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์อดีตผู้บัญชาการทหารบกปัจจุบันบิ๊กแดงดำรงตำแหน่งเป็นรองเลขาธิการพระราชวังรองผู้อำนวยการทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไป ชื่อบิ๊กแดงจะถูกสปอตไลท์ส่อง เรดาร์ทางการเมืองจับทุกความเคลื่อนไหว ยิ่งหากวันที่ 30 กันยายน ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่งนายกเป็นโทษกับพลเอกประยุทธ์ อาจมีชื่อบิ๊กแดงถูกชูขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกเป็นตัวตายตัวแทนผบ.ทบ.รุ่นพี่ โดยมีพรรคเซนคาเบียวเป็นตัวเลือกแรกอีกหนึ่งคนที่รอแตะมือขึ้นสังเวียนการเมือง คือบิ๊กนัท พลเอกณัฐ อินทรเจริญ อดีตปลัดกระทรวงกลาโหม น้องเลิฟบิ๊กป้อม ที่ติดสอยห้อยตามพลเอกประวิตรไปทุกที่ แม้บิ๊กนัทยังติดกับดักพ้นจากตำแหน่งสวไม่ถึง2ปี แต่จะครบกำหนดในวันที่ 30 กันยายน 2566 ทำให้หลังการเลือกตั้งครั้งหน้าอาจได้เห็นบิ๊กนัทออกมายืนแถวหน้าในพรรคพลังประชารัฐหมากทุกตัวบนกระดานการเมือง รอขยับ รอคำชี้ขาดของศาลรัฐธรรมนูญ ชี้ชะตาวาระ 8 ปีของพลเอกประยุทธ์ของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 30 กันยายนนี้ ไม่ว่ามองจากด้านพลเอกประยุทธ์ ด้านนางสาวแพทองธารชินวัตร ปัญหาอันหนักหน่วงที่สุด คือปัญหาเนื่องจากความกลัว ลองมองผ่านปัจจัยที่ก่อให้เกิดรัฐประหาร เดือนกันยายน 49 และพฤษภาคม 57 มูลเชื้อสำคัญมาจากความกลัว มีคนจำนวนไม่น้อย สัมผัสได้แค่ความเกลียดชัง ที่มาจากพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย และจากมวลมหาประชาชน กปปส.แต่เมื่อคลี่โฉมความเกลียดที่ปรากฏผ่านแต่ละวาทกรรมทางการเมือง จะสัมผัสได้ว่ามีความกลัวสะสมพอกพูนขึ้นเป็นลำดับ ความกลัวอย่างที่สุดคือกลัวพรรคไทยรักไทยประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้ง และเมื่อสิ่งนี้ต่อเนื่องมาถึงพรรคไทยรักไทย จึงกลายเป็นความล่อแหลม ชัยชนะนายชัชชาติคือตัวอย่างหนึ่ง ชัยชนะที่กาฬสินธุ์ 101 คืออีก2ตัวอย่างที่เป็นดัชนีชี้วัด กลายเป็นความเสี่ยงและก่อให้เกิดข่าวลือที่เริ่มดังขึ้นยอมรับเถอะว่าการพูดของนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์ดำเนินไปในลักษณะที่เป็นตัวแทนไม่เพียงจากด้านของรัฐบาลและของพรรคพลังประชารัฐ แต่จากกลุ่มซึ่งกลุ่มอำนาจสถานะของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณก็เช่นเดียวกับนายชัยวุฒนาคมานุสรณ์คือดำรงอยู่ในลักษณะเป็นตัวแทนของระบอบชะตากรรมของพลเอกประยุทธ์ในวันที่ 30 กันยายนเหมือนซับซ้อน แต่ในที่สุดก็ลงเอยอยู่ที่บทสรุปว่ายังมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนทางการเมืองเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม จึงเป็นประเด็น และที่จะออกมาในวันที่ 30 กันยายน ก็คือคำตอบ ขณะเดียวกันท่าทีพลเอกประวิตรที่ปรากฏผ่านชัยชนะของพรรคเพื่อไทย ล้วนเป็นดัชนีชี้วัดการไปต่อการยุติสำหรับพลเอกประยุทธ์ หลังผ่านรัฐประหารกันยายน 2549 และพฤษภาคม 2557 ภาพของสังคมไทยได้มีความชัดเจนมากขึ้นเป็นลำดับ แม้จะเพิ่งเข้ามา แต่นางสาวแพทองธารย่อมรู้ เป็นความรู้และเข้าใจไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าทักษิณชินวัตร และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่รู้และมีบทสรุปว่าความกลัวทรงพลังแค่ไหนในสังคมไทย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจและมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ